สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มารวมสาเหตุนะครับที่ลูกทีมขาย ล้มเหลวนะครับในการขายแล้วก็ ทำผลลัพธ์ได้ไม่อย่างที่เราคาดหวังนะ เข้าเรื่องเลยอย่างแรกเนี่ยคือเรื่อง lead ครับผม lead ห่วยนะครับ lead ห่วยหมายความว่าให้ดูธุรกิจของเราก่อน จริงๆเซลล์เนี่ยเขามีความสามารถอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว โดยเฉพาะเซลล์ที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ lead ที่เข้ามาโดยเฉพาะธุรกิจหลายท่านที่เน้น การยิงโฆษณาอย่างเงี้ยแล้ว lead เป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเรา หรือว่า B2B เองที่ทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สามารถทำให้ติดหน้าแรกมีคนสนใจทักเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยถือว่าเป็นการกระทำที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่า เราช่วยลูกน้องเราในการหา lead นะครับ แล้วก็ลูกค้ามีความสนใจแน่ๆแล้ว แต่ lead ห่วยก็หมายความว่าคุณภาพของ lead นั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้ตรงกับเราหรือว่าเป็น lead ขยะ ผมใช้คำนี้ lead ขยะก็คือแบบ อาจจะทักมากรอกข้อมูลเล่นๆนะมาแกล้งแล้วก็หายหัวไปเลยนะครับ ติดต่อกลับไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องไปแก้ที่ การยิงโฆษณาของเราว่าตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยลงทุนไปเยอะมาก lead กลับไม่มีเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเหนื่อยมากนะครับ อย่างที่2เนี่ยก็คือส่วนของการหา lead โดยฝั่งเซลล์เอง คือการทำให้ lead วิ่งเข้ามาหาเนี่ยคือมันดีแล้ว แต่อีกอันนึงที่เซลล์ก็ควรจะมีความสามารถแล้วก็ทำนะครับ ก็คือสามารถหา lead ได้ด้วยตัวเอง คือเซลล์เนี่ยโดยเฉพาะสาย B2B เนี่ยอย่างเช่นการที่ต้องโทรหาจัดซื้อเอยหาระดับผู้จัดการของบริษัทเอยเนี่ยเซลล์จะต้องมีความขยันแล้วก็มีความสามารถพอสมควรนะครับ มีความพยายามเนาะแล้วก็หาแหล่งข้อมูลได้ว่า lead อยู่ไหนกันบ้างนะครับ อย่างเช่นเซลล์เนี่ยเขาใช้เครื่องมือตั้งแต่โทรศัพท์จนถึง LinkedIn อย่างเงี้ยในการแชทหาเนี่ย คือถ้าเซลล์ขาดทักษะตรงนี้เลยเนี่ยก็หา lead ใหม่ไม่ได้เลย เซลล์ที่หา lead ใหม่ไม่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยระยะยาวก็ค่อนข้างอันตรายมากนะครับ มันจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยคือ คืบหน้าหรือว่าหาโอกาสใหม่ๆได้ยากมากนะครับ ต่อมาอย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการทำงานนะครับที่ เราไม่ได้สอนเซลล์นั่นเองนะครับ อันนี้ผมอยากจะให้ complain ไปที่ผู้จัดการฝ่ายขายนะ ผู้จัดการฝ่ายขายหรือว่าเจ้าของบริษัทเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างมีผลพอสมควรนะ เพราะว่าตัวของเซลล์อ่ะ จะทำงานได้เหมือนหรือไม่เหมือนกันนะเขาเรียกว่าตามระบบเนี่ย อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการสอนนั่นเองนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำ sales workshop ทำเรื่องของการไล่ตั้งแต่สคริปต์อะไรอย่างเงี้ย การโทรทำยังไง การตอบคำถามลูกค้าทำยังไง คือเราจะต้องทำให้มันแบบเหมือนกันเป็นมาตรฐานอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าองค์กรส่วนใหญ่ 80% เนี่ยไม่มีการ coaching เรื่องนี้นะครับพอไม่มีการ coaching ก็หมายความว่า โดยเฉพาะเซลล์ใหม่ก็ทำงานแบบตามมีตามเกิดกว่าจะเป็นหรืออะไรเท่าเซลล์เก่าอ่ะมันก็จะช้ามากนั่นเองนะครับ ก็ให้แก้ที่วิธีการ coaching เซลล์นั่นเองนะ เราก็จะทำเรื่องของ sales training program เนี่ยให้มันสมบูรณ์นะครับ ผมก็แนะนำ sales workshop เนาะ sales workshop หลักการก็คือว่า1เนี่ยศึกษา product เลยครับ product training เนาะ product training ให้ครบ รู้ของคู่แข่งด้วยคู่แข่งเป็นยังไงนะครับ มีจุดดีจุดเด่นยังไงบ้าง อันนี้เซลล์ต้องรู้นะครับ ต่อมาก็คือวิธีการขายเนาะก็คือตั้งแต่การแนะนำตัวการนำเสนอการ present การถามคำถามนะครับ การ present ให้ตอบโจทย์ หรือว่าการแก้สถานการณ์ต่างๆนะครับ การตอบข้อโต้แย้งนะครับ ไปจนถึงต่อรองเจรจาแล้วก็ปิดการขาย อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเขาเรียก playbook เนาะ หรือการอีกอันหนึ่งก็คือ training การวิเคราะห์ลูกค้านะครับทำความเข้าใจกลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าเราอาจจะมี เป็นใครบ้างนะครับ อุปนิสัยเป็นยังไง เพศอย่างเงี้ย การศึกษารสนิยมไลฟ์สไตล์ต่างๆ โจทย์ หรือว่าความต้องการที่เขาน่าจะซ่อนอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะ train ให้ครบเลยเนาะ sales training ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เป็นหนึ่งในแก่นแท้สำคัญเลยก็ว่าได้นะ ที่ทำให้เซลล์เราอะทำงานดีหรือไม่ดีขึ้นนะครับ อันดับที่ 3 ครับ คือการทำ on the job training ที่ขาดประสิทธิภาพ ถ้าคุณสร้าง lead ให้ดีแล้วเซลล์หา lead ได้โอเคแล้วเซลล์เข้าใจกระบวนการทำงานเข้าใจสินค้าอะไรได้อย่างดีแล้ว แต่คุณไม่เคยเห็นหน้างานนะหมายความว่าไง เช่นอย่างเซลล์บางวงการเนี่ย อาจจะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเซลล์เราโทรศัพท์คุยกับลูกค้าเนี่ยมันคุยประมาณไหนนึกภาพไหม เออมันโทรคุยอะไรมันแชทอะไร อันนี้พูดถึงเซลล์แนวๆแบบโต้ตอบทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าแชทได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราปล่อยเซลล์ไปเจอลูกค้าเนี่ยไปแบบตัวต่อตัวเนี่ย sales manager หรือว่านายใหญ่ไม่เคยเห็นเลยว่าเซลล์ไปอยู่ต่อหน้าคุยอะไร พวกนี้ค่อนข้างสำคัญคือต้องบอกว่าเซลล์มาใหม่เขาไม่ได้มีหรือว่ารู้เคล็ดลับเทคนิคอะไรอยู่แล้วอะครับในเรื่องการแก้เกมอารมณ์นึกถึงแบบ คุณสอนทฤษฎีจีบสาวอะ สมมติคุณแม่งแบบเออคุณรู้ว่าสอนจีบสาวมันต้องอย่างนี้ไปเดทต้องสั่งอันนี้ คุยเรื่องนี้ชวนเรื่องนี้ทฤษฎีคือแม่นเป๊ะสอบมาได้ แต่พอไปทำจริงอ่ะมันมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความตื่นเต้นคนมันไม่เคยอ่ะ มันเป็นไหวพริบและแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าถูกไหมดังนั้น on the job อ่ะมันจะทำให้เราอ่ะเห็นว่าเซลล์อ่ะขาดตรงไหนเลยแล้วเราสามารถจ้ำเข้าไปช่วยได้ทันทีเนาะอย่างที่ผมทำก็คือ monitor sales ครับอย่างบางธุรกิจเนี่ย มีการแชทมีการคุยไลน์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมจะมีระบบหรือว่าให้เซลล์อ่ะส่งมาให้ดูว่าคุยอะไรกันบ้าง พอเขาคุยแล้วอย่างเช่นลูกค้าเขาไม่ตอบหรือเงียบเนี่ย เห็นไหม sales manager ก็สามารถใช้เทคนิคว่าเฮ้ยมึงลองแบบพิมพ์อันนี้ไปดิหรือลองส่งรูปภาพนี้ไปส่งข่าวอันนี้ไปเห็นไหม มันจะทำให้โอกาสตอบกลับมาหรือว่าปิดการขายมันสูงขึ้น แล้วเซลล์อ่ะเขาจะได้รับประสบการณ์ตรงนั้นเลยเห็นปะ on the job เลยสำคัญมากๆนะครับ หรืออีกท่าหนึ่งที่ควรทำก็คือพาเซลล์เราอ่ะไปดูพวก เซลล์รุ่นใหญ่เซลล์ top sales อ่ะไปขายอ่ะเป็นยังไงเขาคุยอะไรเขาทำอะไรพูดจาเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ตัวของเซลล์อ่ะเป็นได้เร็วมากๆนะครับ เก่งมากแล้วก็ มีประสบการณ์หน้างานอย่างเงี้ยก็จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ในครั้งถัดไปเร็วที่สุดเลยนะครับ อย่างที่4นะครับก็คือเรื่องของการทำ role play ครับที่ไม่เคยทำเลย sales role play ก็คือเรื่องของการทำบทบาทสมมุติ การประชุมเซลล์เนี่ยควรจะต้องแบบ คุยหรือว่าทำเรื่องเคสมานั่งคุยกันว่าอะไรยากอะไรง่าย มีสถานการณ์อะไรบ้าง ยกเป็นตัวอย่างเคสที่น่าสนใจอย่างเงี้ยทั้งเคสยากเคสที่ดีเคสที่ง่ายเคสที่สับสนลูกค้ามีปัญหาลูกค้ากวนตีนอะไรอย่างเงี้ยคือมันควรที่จะแบบเอามานั่งคุยกันทุกอาทิตย์ผมเน้นว่าทุกอาทิตย์นะ sales meeting เนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือ เรื่องพวกนี้แหละคือคุยเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือว่าวิธีการทำเคสที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่5ครับก็คือตัวของผู้นำเนี่ยผู้จัดการเนี่ยไม่ได้ติดตามการทำงานของเซลล์นะครับหมายความว่าอย่างโดยเฉพาะเรื่อง report เนี่ย คือเซลล์ไล่ตั้งแต่แบบ sales report ไม่อัปเดตอย่างเงี้ย แล้ว sales manager ไม่ได้ช่วยไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปกำชับเฮ้ยอันนี้มึงต้องอัพนะอันนี้มึงคือต้องเข้าใจว่าคนช่วงแรกๆอ่ะมันต้องสั่งก่อน เหมือนคุณไปเข้ายิมช่วงแรกๆอ่ะเทรนเนอร์ก็ต้องสั่งคุณใช่ไหมว่าให้ทำนี่ทำนี่ทำนี่ ถ้าคุณแบบไม่มีเทรนเนอร์มาช่วยคุมอ่ะคุณก็เริ่มไม่ค่อยทำอะไรนะครับปล่อยปละละเลยทำผิดบ้างถูกบ้างดังนั้นการให้ตัวของ manager ช่วยควบคุมหรือมอนิเตอร์การทำงานโดยเฉพาะเรื่อง report นะครับมันจะทำให้เซลล์อ่ะไม่ลืมนั่นเองนะอย่างเช่นเซลล์อ่ะมีเขาเรียกภาษา sales pipeline ใช่ไหมเซลล์อัปเดตมาแล้วโอเคมี pipeline อะไรบ้างส่วนใหญ่เซลล์ก็จะอัปเดตแบบล่าสุดแล้วก็อาจจะไม่มี next step ต่อไม่มี action อะไรต่ออย่างเงี้ย sales manager ก็จะได้เฮ้ยอันเนี้ยมึงต้องลองไปนัดลูกค้าดูสถานที่ไหมลองไปนัด demo ไหมหรือส่งราคาโปรโมชั่นไหมหรือบอกส่งแบบส่งอะไรอย่างเงี้ยคือ sales manager ก็จะต้องติดตามนั่นเองนะครับติดตามผลของตัวเซลล์ที่ทำงานเนี่ยทุกขั้นตอนนะครับก็จะทำให้ ประสิทธิภาพการทำงานมันสูงขึ้นนะครับ5 step นี้แหละที่จะทำให้เซลล์อ่ะคือทำงานได้ดีขึ้นแล้วประสบความสำเร็จนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือเรื่องการติดตามผลแล้วนะครับแล้วก็ปรับปรุงเนาะ optimize เขาเรียกอย่างนี้ optimize ก็คือการปรับปรุงตั้งแต่วิธีการขายที่มันดีขึ้นเทคนิคใหม่ๆมากขึ้นนะครับรวมถึงการทำ role play นะครับ scenario ต่างๆนะอันนี้ก็จะทำให้ตัวเซลล์เนี่ยเก่งแล้วก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องเซลล์ไม่มี performance ได้แน่นอนนะครับก็ฝากคอนเทนต์นี้ไว้ครับหรือว่าถ้าใครสนใจมาเรียนหรือศึกษาเรื่องของการบริหารทีมขายเนี่ยก็จะเป็นคอร์ส Sales Director นะครับวันที่ 17-18 นี้นะครับยังว่างอยู่นะสนใจก็ทักผมมาได้เลยนะครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ